จุดหมายที่เราจะมุ่งกันไป ขวากน้ำมากมายกันขวางเอาไว้ ฝันให้ไกลเราไปให้ถึง
ซื้อพันธุ์ที่อำเภอบ้านนาสารมานะครับ ก็เจ้าของสวนบอกว่า อย่าให้มีต้นไม้อย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงมากเกินไปนะครับถ้าไม่มีได้ไม่มีเลยก็ดี ก็เดี๋ยวอาจจะ ติดเชื้อได้นะครับ ติดเชื้อได้พอติดเชื้อเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของ เชื้อโรคนะครับที่จะ ลุกลามมาที่ต้นทุเรียนนะครับ ใบกิ่งก้านเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับต้องระวัง ให้มันอยู่ในสภาพที่ดูดีนะครับ นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ก็การดูแลเรื่องน้ำเรื่อง อาหารทางใบเรื่องปุ๋ยนี่ก็ดูแลตลอดนะครับ และก็เรื่องของมดแมงแมลงเนี่ยก็เรื่องสำคัญนะครับ รดน้ำนะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ยต้องรดช่วงเช้าทุกวันนะครับเพราะว่าทุเรียนต้องการ น้ำนะครับ เมื่อไหร่ขาดน้ำเนี่ยแน่นอนว่าแห้งแล้งทุเรียนจะตายหมดนะครับเช้าเนี่ยถ้าอากาศดีๆนะครับก็ส่วนมากถ้าไม่ติดภารกิจที่ไหนก็จะเข้ามาแวะเวียนมาดูนะครับ เช้าสักรอบหนึ่ง แล้วก็เย็นสักรอบหนึ่งบางทีกลางวันไม่รู้จะไปไหนก็เข้ามาดูทุเรียนนะครับ เข้ามาดูในสวนทุเรียน เพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกถ้าปลูกแล้วทิ้งไม่ดูแลไม่ได้นะครับต้องดูแลตลอด มีแมงเบยเข้ามารบกวนเนี่ยครับแล้วก็มีโรคต่างๆเนี่ยครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง อันนี้จะมีความสุขอยู่กับ บางครั้งนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับก็เกิดความสุขเนี่ยถือว่า มันเป็นกำลังใจนะครับ ฉะนั้นคิดว่าอีกสัก2 ปีข้างหน้าก็คงจะ ได้รับผลบ้างนะครับหวังว่าพอได้ พักพวกมาเยี่ยมเยือนก็ได้มีทุเรียนนะครับทานกัน ไม่จำเป็นต้อง ขายให้ร่ำรวยหรือว่าปลูกไว้ เพื่อพักพวกนะครับมาแล้วมีอะไรฝากจากสุราษฎร์ พึงตระหนักให้ดีว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือกระดูกสันหลังของชาติจริงๆนะครับ ให้เห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรให้มากที่สุดนะครับอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและก็อย่าเห็นแก่ สิ่งที่เข้าไปแล้ว เพื่อที่จะ เป็นแค่เพียงสสอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนให้ได้นะครับต้องฝากนะครับฉะนั้นพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับก็ต้อง ร่วมมือร่วมใจนะครับทำอย่างไรที่ให้ผลทุเรียนได้รับผลผลิตที่ดีและก็ราคาอย่าได้ตกต่ำนะครับเพราะว่าเราต้องต่อสู้อีกมากมายในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการบำรุงรักษาในเรื่องราวต่างๆนะครับ และก็เช่นกันนะครับก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวสวนยางและก็สวนปาล์มนะครับ ก็ต้องดูแลรักษากันให้ดีเพราะสักวันหนึ่งนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเราได้ผู้แทนที่ดีเราได้รัฐบาลที่ดีเราได้รัฐมนตรีที่ดีผมเชื่อราคา ยางพาราราคาปาล์มราคาต้องสูงขึ้นนะครับ อย่าปล่อยเช่นนี้อย่าปล่อยเฉยตามเฉยอย่าปล่อยเลยตามเลยนะครับขอให้ช่วยกันนะครับช่วยกันเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเหน็ดเหนื่อยนะครับ ไม่มีใครเหนื่อยเท่าเกษตรกรนะครับเหนื่อยมากๆนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านก็รู้ดีแต่ ทำไมผู้ที่เป็นผู้แทนของประชาชนไม่ปฏิบัติให้ดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับไม่กระทำถึงไม่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนครับฝากด้วยนะครับ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคใต้เรานะครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเกษตรกรนะครับชาวสวนไม่ว่าสวนยางสวนปาล์มและก็สวนทุเรียนและก็ผลไม้อื่นๆนะครับอีกมากมายนะครับ ฉะนั้นพี่น้องชาวสวนก็ต้องช่วยกันนะครับในการดูแลในการขับเคลื่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ ครอบครัวมีความสุขเพื่อจะได้สังคมอยู่ดีกินดีนะครับ เมื่อไหร่ที่สังคมอยู่ดีกินดีพี่น้องประชาชนมีกำลังจ่ายนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเศรษฐกิจของประเทศก็จะดีตามไปด้วยและประเทศก็จะ เจริญก้าวหน้านะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรขอบคุณพี่น้องชาวภาคใต้ ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ว่า ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับและก็ช่วยเหลือดูแลกันต่อไปและให้ตลอดรอดฝั่งนะครับเพื่อสุราษฎร์ธานีเพื่อประเทศไทยของเราครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราจะประดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม เราจะทำความจริงให้กระจ่างขึ้นมา เราจะนำพาประชาชาติของเรา รวมกันกลมเกลียวให้เป็นหนึ่งเดียว ประชาชาติของเรา